เห็นไหม อ๋ออ๋ออ๋อเป็นคนไม่เอารูปหญิงว่ะ เออว่าทำหน้าวีนเนี่ยเลยอ่ะเอออ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนหลบให้ถ่ายนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันประมาณไปถึงนั่นประมาณสักห้าโมงอะไรประมาณนี้
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยอะ ครับ ไปที่ไหนอ่ะยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
เขาเรียกอะไรนะชิลม ชิลมชิลมเซ็นทรัลชิลมเหรอ
ไม่ใช่
อ๋ออ้าวเหรอไม่ใช่ แหม
มันคืออะไร
ดีนะ มันคือเป็นเป็นเป็นร้านอาหารเนอะใช่ไหม
ผมบอกเลยเย็นนี้ผมเลี้ยงข้าวนะครับก็
โอ้โหเอาเว้ย
ร่วมกันทำบุญกัน
นี่เราไปคุยกับเพื่อนได้เลย ร่วมทำบุญด้วยก็อ่าบริจาคหมื่นห้าแล้วก็รับเสื้อกลับไปที่
อืม
ใส่เป็นเสื้อทีม
แล้วเอาเสื้อไปกี่ตัวครับ
สองตัว
โอ้จริงเหรอโอ้โหใจบุญเนาะ
เออ เยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นก็ไปถึงประมาณสิบตัว
เออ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 
ครับก็
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เป็นเป็นแบบว่าเออเขาก็อยากจะทำบุญร่วมกันนะครับแล้วก็อาจจะใส่เป็นเสื้อทีมเหมือนกันนะฮะเสื้อแก๊งๆเราอะไรอย่าง
อ่า ครับ
อ๋อ
เสื้อ
เงี้ย
ดีนะ
แก๊งเฮ้ยดีนะเท่นะพี่
คือเหมือนแบบ
เสื้อทีมเรา
ใช่ไหม
ใช่ไหมคือแทนที่จะใส่เป็นแบบว่า I love ปออะไรก็คือแบบว่าธรรมดาใช่ไหมอันเนี้ยใส่มาเป็น Wrangler นะคะไปไหนมาไหนคนจะ
ใช่ นี่
แต่ว่าอย่างน้อยรู้ว่านี่ใส่แล้วใส่แล้วนี่ดูหล่อขึ้นมาทันที
ได้รู้ หล่อไหมหล่อไหม
ครับ หล่อ
บ้า
เออแล้วคนเนี้ย
ใส่เดี๋ยวก็สวย
หล่อไหมหล่อไหม ไม่หล่อ
โอ้โหเฮ้ย มีค้อนด้วยมีหันออกมาค้อนนิดนึงอะไรอ่ะ
ไม่ งานทีนี้ต้องยกให้เขา
นะ นะยกยกให้เขาแหม
ยกให้เราสองคนก่อน
คือถ้าโลกนี้ไม่มีพี่ปอผมเป็นดาราไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
โอ้
ก็ตอนนี้แกก็เป็นได้ ดาราตลกไงเออ
ขอบคุณพี่น้องชาวระยองนะครับที่ได้มาร่วมทำโครงการดีๆ Wrangler Give A Life ครั้งที่สองเป็นการขอบริจาคออกซิเจน
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่เราได้มาอยู่ด้วยกันวันนี้คือเรา เรามีความหมายความว่าเราเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยากจะเห็นคนอื่นที่มีชีวิตที่มันดีขึ้น
ค่ะ คนใจบุญ
ทั้งที่เราเราสามารถที่จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ขอให้ทุกๆคนที่อยู่วันนี้ ถ้าเป็นไปได้ช่วยไปประชาสัมพันธ์ต่อนะครับไปประชาสัมพันธ์ต่อกับกับโครงการนี้แค่ประชาสัมพันธ์ต่อแล้วให้คนอื่นเขาได้รับรู้นั่นก็เป็นการทำบุญเพิ่มขึ้นอีกนะครับขอขอฝากแค่นี้ครับคือให้เราไปบอกต่อบอกเพื่อนบอกอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องสองร้อยบาทมีมากก็ทำมากมี
อ่า ค่ะ อ่า
ครับ
น้อยก็ทำน้อยขอแค่น้ำใจแค่นั้นนะครับขอบคุณมากครับผม
อ่าละครับแหม
อันนี้นี่สำคัญมากๆเลยนะคะสิ่งที่พี่ปอพูดเพราะว่า
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยทางสภากาชาดไทยก็คือเปิดรับบริจาคตรงนี้อยู่ตลอดเวลาเราต้องขอบคุณ Wrangler ที่ทำให้เรารู้จักว่ามีโครงการนี้ขึ้น
อืมครับ
ครับผม
นะคะที่ทำให้เราต่อให้ Wrangler เนี่ยหมดโครงการตรงนี้ไปรอปีหน้าใหม่ยังไม่มาถึงนะคะเราก็เดินเข้าไปที่สภากาชาดไทยบริจาคอีกก็ได้อันนี้เนี่ยสำคัญ
ใช่แหละครับ
ทุกคนอยากจะคิดว่าสภากาชาดไทยรับแต่เลือดไม่ใช่เขามีออกซิเจนด้วยผม
อืม
ใช
เพิ่งทราบนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
่
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ ไปบอกต่อๆกันนะครับว่าสภากาชาดไทยก็ไม่ได้รับแค่เลือดนะเขามีรับออกซิเจนด้วยเขามีอะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเราไม่ได้เราไม่ทราบนะครับ
ค่ะ เยอะมาก เยอะมาก
อืม
ใช่แล้วเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวหาผู้โชคดีดีกว่า
ครับ มานะมาถ่ายรูป
โชคดีหรือโชคร้าย
โชคดีนะฮะ
แหม โชคดีเขาทำบุญมา
ผู้โชคดีของเรา มาถ่ายรูปกับพี่ปอแบบใกล้ชิดเลยเราก็มีเกมนะครับคุณหญิงนะเป็นเกมสนุกสนุกนะฮะเกมนี้
ค่ะ อ่ะเกมนี้ต้องให้พี่ปอหันหลังก่อนแล้วปิดตา
หันหลังใช่ไหมเดี๋ยวขอเดี๋ยวยกเก้าอี้ขึ้นมาก่อนดีไหม
อ่ะ
เกมอะไรเนี่ย
นะนะนะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเก้าอี้ตัวหนึ่งนะครับขึ้นมาบนนี้นะฮะ
เดี๋ยวทีมงานยกเก้าอี้ขึ้นมา อ่ะแล้วพี่ปอ หันหลังแล้วก็ปิดตาไป
มาปึ๊บ
ปอจ๋า
จ๋า
ปอรู้ไหมว่าที่นี่ที่ไหนน่าเที่ยวที่สุด
ที่นี่ที่ไหนนะเที่ยวไม่รู้ครับ
ที่เสม็ดค่ะปอ
ทำไมครับ
เสม็ด
ว้าว นี่ครับมันเป็นคนที่เราตรงประเด็นที่สุดแล้วไม่ต้องไปอ้อมค้อมเยอะ ไม่ต้องไปวนไม่ต้องน้ำเอาเรื่องเนื้ออย่างเดียว
พี่ไม่อ้อมไหนเลย พี่ไม่อ้อมอะไรเลยเหรอพี่
ไม่อ้อมเลยแค่นั้นพอ
ไม่บิ้วเลย
บ้านไกลเวลาน้อยพูดให้จบมา
ทำเวลาทำเวลา
แค่นั้นแค่นั้น
ทำเวลา
ไม่ต้องเสียเวลา
โอเค
รุ่นใหญ่ก็เลยต้องถึง
นี่ต้องอย่างนี้ครับไม่ใช่ใช่โอเค
จบยังพี่เอาก็จะปรบมือครับ
จบแล้วนี่ครับ ครับ
เห็นไหมฮะ
เอา
เห็นแล้วว่า
รุ่นใหญ่ใจถึงไปแล้วเดี๋ยวเจอรุ่นใหญ่กว่า
อ่าน้องๆเด็กๆนี่มีเวลาแบบว่าพะเนาพะนอยเยอะ
อ่า อ่าได้
อันนี้วัยทำงานนี่วัยทำงานนะฮะ
แล้วนะ เสียเวลาเสียอะไรไม่ต้อง
นะรีบคุยรีบไปทำงาน
ตรงประเด็นไปเลยทีเดียว
เชิญครับคุณแม่
เชิญครับ โย
มาแล้วครับ
จ๋า นี่ ลูกกระดาษแม่ครับ อืมเห็นไหมนี่เขาแบบว่ามา ฉันไม่เล่นอย่างนั้นฉันไม่เอา
เป็นแม่
ฉันรักก็ต้องบอกรักเลยฉันรักเหมือนลูกนะอ่า นี
เพราะฉะนั้นแม่ขอ
่ แม่ใช้แต่เงินอย่างเดียวลูกเอาไป โอเคครับผมเอ้
โอเคครับเอาขอเสียงปรบมือด้วยครับโอ้โห
ยโอ้ขอบคุณมากร่วมกิจกรรมกันนะครับขำๆมีกองเชียร์มาด้วย
ค่ะพี่ปอเลือก คือตอนนี้ได้ทุกคนได้ใจไปหมดแล้วแต่ปออยากจะให้รางวัลชิ้นเดียวให้กับใครคะ
ได้ใจหมดแล้ว นั่นน่ะสิผมลำบากใจมากเลยอ่ะ ผมขอบวชกับทุกๆคนได้ไหมอ่ะ
อ่า ขอบอก
อ่ะ ขอเป็นเสียงปรบมือครับเอาเจ้าเบอร์หนึ่งครับผม โอ้โหเอา เอาเบอร์เบอร์สองครับเบอร์สองครับ เออ เบอร์สามครับผม โอ้ โหทำไงดีอ่ะ
เออ
เอาไปให้ชนะหมดทุกคนเลยได้ไหมอ่ะ
อืมเอายังไงเอายังไง
ดีไหมดีไหม
ให้คนนึงให้กระเป๋า
ได้ไหม
อ่าให้ก่อน
อะไรไปอ่ะ
เอางี้ผมถามแบบมีร่มกับกระเป๋าใครอยากได้ร่มใครอยากได้กระเป๋าฮะ
ใครอยากได้โล่
อ่ะถามก่อนเลยอ่ะ เอาก็เอากระเป๋าให้แม่สิครับโอเคครับขอบคุณครับทีนี้ก็เหลือ
โอเคครับ ร่มนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องแบบเหลือสองสีสีอะไรครับเฮ้ยเราเป็นเด็กเนาะเราไม่ต้องเราโอเคนะให้ผู้ใหญ่เขาเลือกกันอย่างนะ
อ่าได้ได้
อ่าเลือกสีอะไรอย่าเพิ่งพูดสิอ่าเลือกสีอะไรครับ
อ่าพอดีนะฮะอันนี้เขียว
สีฟ้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
สีอ่ะอันนี้สีส้มใช่ไหมฮะโอเค
อ๋อ เขาเลือกส้มอันนี้เลือกเขียวเออโอเคปองเราไม่มีไม่มีใคร
อ่าโอเค
ขอบพระคุณมากนะ
อ่ะถ่ายภาพรวมหน่อยถ่ายภาพ
ครับ
ได้ร้องคนเดียวไม่รู้เสือเลยก็ลองตั้งกันเคย
ช่วยกันนะฮะช่วยได้ไหมฮะช่วยกันร้องนะครับ
นะครับ ครับเลยครับ
อ่าช่วยกันร้อง
เคยถ้ามันเป็นคาราโอเกะเออก็อ่านอ่านด้วยกันก็ได้ครับ
ค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้น
ได้ไหมได้ไหมอ่า
ช่วยพี่ปอร้องกันด้วยนะคะ
อ่ะส่งไปที่โต๊ะแปดเลยครับผมขอไปโต๊ะแปดนะครับผมเดินมานิดนึงฮะ
ใครจะช่วยร้
ไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เธอติดเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ดี เหมือนกับคนไหน ที่แค่ใจเดียวให้เธอ ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่บังเอิญ แค่บังเอิญมาเจอเธอแต่ไม่รู้ทำไมยิ่งใกล้กัน ก็ยิ่งหวั่นไหว อยากค้นใจฉันดู สักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันใดถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี โหไม่ไม่ดังนะเนี่ย ดังไหม ก็ปล่อยให้มันเป็นไปให้ตัวฉันได้พิสูจน์ว่ารักเธอ มาสักแค่ไหน โปรดเปิดใจฉันดูสักครั้ง หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร หากวันไหนถ้าเธอนั้นอ่อนแอ ดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะดูแลอย่างดี โอ้ยขอบคุณมากครับรู้สึกวันนี้เป็นเป็นการที่ได้มาเจอกันได้มาทำบุญด้วยกันแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อกันผมขนลุกมากเลยผมไม่ได้หนาวผมไม่ต้องการผ้าห่มนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ โอเคครับแต่ตัวนี้ก็จัดถึงนั่นถึงตัวดีจังเลยนะชอบเลย เอารับก่อนรับก่อน ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี
ฉันดูแล
โอ้ยตายแล้วทำไมการถือปากแล้วมันจะอยู่นิ่งๆก็ร้องของเขาดีๆนะลงมา เธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคย จะดูแลอย่างดี ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ Wrangler ด้วยนะฮะที่มีกิจกรรมดีๆนะครับให้พวกเรามาได้เจอกันนะครับให้มาทำความดีด้วยกันนะครับ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งหล่อทั้งเสียงดีแถมยังน่ารักอีกด้วย คราวนี้เราเปิดโอกาสให้มาถ่ายภาพร่วมกันเลยดีกว่านะคะมาเป็นโต๊ะเลยนะ
ครับผม มาทีละโต๊ะ